สวัสดีครับพวกเรา
commuan Trainee
สวัสดีครับจุ้ยครับ
ไบโอนะครับ
ปินครับ
แตงครับผม
วินนี่ครับ
Marker ครับ
เพชรครับ
แล้ววันนี้นะครับพวกเราก็จะมา React เอ็ม วี ที่พวกเราได้ถ่ายทำกันนะครับ ก็คือ เอ็ม วี
Boy with Luv
ไปครับพวกเราไปดูกันเลย
เดี๋ยว
มีโลโก้ด้วย
commuan Trainee
เวอร์เวอร์เวอร์เท่เท่เท่ ใครเนี่ย ใครเนี่ย โอ้โหใครวะมีผมเนี่ย
เต้นเต้นเต้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ลอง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 
เอ๊ะ
เฮ้ย
ใครอ่ะใครอ่ะ
หล่อจ้าหล่อจ้า
คนตัด
หล่อเกิน
ตัดเกินอ่ะ โอ้ย
โคตรตึงอะฉากนี้
จะเข้าเข้าละ
มาแล้วทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาโคตรหล่อ
โซโล่โซโล่
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ location ดีมากเลย
โอ้
ใครอ่ะ
ไม่รู้ใคร
โซโล่โซโล่โซโล่
จำไม่ได้เลย
แรปเปอร์
กล้องสั่น
แรปเปอร์ท่านหนึ่ง
เลิศเกิน ปึ๊บปึ๊บเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ด้วยด้วย
นี่มันน้องไม่
นี่ได้ไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงเปลี่ยนสีแพรวๆจากเสื้อม่วงเสื้อม่วงใครอ่ะ
แตงแตงแตง
มีตา มีตา
เฮ้ยตาอยู่ตา หัวใจรักรัก
เฮ้ยใคร
คนหล่อคนหล่ออ่ะ
ผมเองครับ
เอ้ย
เฮ้ย
หลังหลังหลัง
ขี่ขี่คอด้วยเหรอ
เกือบหักเกือบหักเลยเมื่อกี้เกือบหัก
หนักเลยไหมหนัก
นี่โซโล่ไอโอ
โซโล่โซโล่ วิชัวโซ
อย่าลงไม่ต้องสั่น
กล้องสั่นกล้องสั่นเลยว่ะ
นี่เป็นดอกกุหลาบด้วย นี่ขบวนการเซ็นไตเซ็นไตหลาก
พอดูหลัก
หลากหลาย
ซองเกอร์ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด พี่จุ๋ย
จุ๋ยจุ๋ย คนลุกคนลุกคนลุก
หนาวหนาว
หนาว
นี่มีบอกชื่อแต่ละคนด้วย
จุ๋ย
จุ๋ยจุ๋ยจุ๋ย
จุ๋ย
โอโอ
แต่
แพ้แพ้
เช็ด
เย้
ชอบฉากไหนกันบ้างตอนนี้
ชอบฉากที่ผมกระโดดหลังพี่รู้สึกทรมานพี่
ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคือตอนนั้นอ่ะปวดหลังมากคือแบบผมป่วยด้วยนะครับ ตอนที่ผมถ่าย เอ็ม วี อ่ะ
ใช่ใช่
คือแบบ แล้วคนอื่นชอบ
ไม่ไม่
เหรอ
เลย
เหรอ
คือเจ็บเจ็บหลังเพราะป่วยหรือเจ็บหลังเพราะตัวน้องตัวหนัก
น่าจะน้องแล้วน่าจะน้องแล้วน่าจะน้องแล้ว ลองเลื่อนไปตอนที่กระโดดให้ดูหน่อยครับ
เอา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  โดนเอ๊ะ
คนดูหน้าผมนะครับ หน้าผมไม่สบอารมณ์
หน้าผู้รักทุก
สนุกอยู่คนเดียวเราอะ
แล้วพี่ก็ชอบฉากไหนครับ
ชอบทุกฉากเลยมันสวยหมดเลยนะ
ก็ว่างั้นแหละ
สวยมาก
แต่ตอนสุดท้ายที่เราถ่ายกันคือตอนสนามฟุตบอล
ใช่
ใช่
ฝนตกกันนะครับ
ความจริงผมชอบเศษฝนมากกว่า
เศษฝน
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 ซับซับใหม่นะเศษฝน
เศษฝน
เศษฝน
ชอบตอนไหนอีก
ชอบตอนถ่ายมากกว่า
ใช่
ตอนถ่ายแบบ ถ่ายเสร็จแล้วถอดเสื้อมาปุ๊บเหงื่อเต็มหลังอะใช่ปะเสร็จแล้วไม่พอต้องไปซับหน้าแต่งหน้าเพิ่มอีก
ใช่
คือว่าจำได้วันนั้นฉีดสเปรย์ใส่ผมจนแบบสระผมออกมันเป็นวุ้นอะ
เสร็จอะไรเสร็จอะไร
ติดเป็นวุ้นเต็มหัวเลย
มีฉากไหนอีกมีฉากไหนอีก
ฉากผมอยู่แล้ว
ตอนนั้นเราซ้อมนานมากนะฉากเราเดินรอบ
จริง
นี่นี่นี่ เราเราเต้นเสร็จแล้วเราคุยไม่คุยกันเลยเพราะเรามึนคุยกันไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้พี่มึน
มึนยังไม่เดียวนะ
มึนไม่ได้มึนเพราะเดินมึนมึนอยู่แล้วมึนอยู่แล้ว
และสุดท้ายนี้ครับก็ฝากติดตามผลงานของพวกเรานะครับ ได้ที่ YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok commuan Trainee ครับ ได้ที่ข้างล่างตรงนี้เลย ตรงนี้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  แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย